โพนหาดฟาร์ม เกษตรหลังรถครับผม นี่เรากลับเข้าสู่โหมดเกษตรหลังรถครับ เดี๋ยวแพนที่พี่น้องเขาเบิ่งครับว่าหลังรถเฮา ลานจอดรถครับ นี่ครับลานจอดรถผมก็ ปลูกกล้วยนะครับนี่กล้วยต้นนี้เฮาที่ผ่านมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งได้กินมาแล้วครับกล้วย กล้วยหอมทองนะครับพันธุ์ทาย่างเพชรบุรีครับ ได้กิน เกือบแปดแปดหวีครับเครือหนึ่งออกมานี่ อันนี้รุ่นลูกมันผมตัดถิ่มไป ตัดตัดไปรอบหนึ่งรุ่นรุ่นรุ่นที่สองอ่ะเกิดปัญหานิดนึงว่าหนาฝนผมไป ต้องการให้ต้นมันเตี้ยนะครับเนาะก็เลยไปตัด ตัดแล้วกลายเป็นว่าน้ำฝนไม่ขังเฮ็ดให้นอมันเน่านะครับ เฮ็ดให้ต้นมันเน่าก็เลยกลายเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นสามรุ่นสี่ครับนี่ รอรุ่นว่าจะได้กินวะครับ ไปงานเกษตรแฟร์มาได้อะไรมาบ้างนี่ครับ มะม่วง พัน มะม่วงมันขุนศรีเห็นปะอันนี้ก็จะเอาไปปลูกที่สวนโพนหาดเฮาครับสิ้นเดือน กับบ้านสิ้นเดือนนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกแล้วก็เพื่อที่ขยายพันธุ์ เพิ่มพันธุ์นี่ไอ้เพิ่มขยายไว้ในสวนเฮาเผื่อมันงามนะครับเนาะ ถันบ่ตายก่อนหลักๆเฮามื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งต้น ฝรั่ง หงจนสือใส่แดงนะครับเนาะต้นนี้ซื้อมา สี่ร้อยบาทนะครับเนาะตอนซื้อมาเนี่ยมันก็ เป็นต้น ใบเขียวผมก็มารูดใบออก บาดนี้แต่ว่าผมบ่ฮู้บ่มีความรู้ครับมันต้องตัดกิ่งครับ ตัดกิ่งแต่งกิ่งให้มันสั้นๆมันสิแตกซ้ายแตกขวานะครับเนาะนี่เฮาบ่ฮู้ก็ปล่อยให้มันยาวเกินไปครับนะ ยาวยาวไปจังครับเพิ่นมันก็บ่ออกลูกครับ ก็เลยไปเบิ่งสูตรของอาจารย์เพิ่น ให้แต่งกิ่งครับให้ตัดให้ตัดแต่งกิ่งนี่ครับผมก็เลยตัดออก น้องเขาเบิ่งครับนี่ ตัดได้สามสองสองมื้อนี่ครับเมื่อก่อนตัดวันอาทิตย์ครับวันนี้วันพุธ ตัดแล้วมันเริ่มแตกครับนี่ แตกกิ่งซ้ายขวาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้น้องเบิ่งไกลๆครับ เริ่มแตกซ้ายแตกขวามาแล้วครับนี่เริ่มเห็นผลแล้วครับผมก็เกียร์สิตัดนี่ทีมก็เสียดายครับ ผมจะลองมาตอนเบิ่งว่าจะจะลองมาตอนไว้ครับนี่ตอนสักสองกิ่งนี่ ตอนสามกิ่งนี่ไว้ ว่าจะเป็นแนวใด จากต้นบักไข่ครับนี่ครับพี่น้องครับต้นไข่ กินแล้วก็เม็ดมาลงกระถางไว้ครับ เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ อย่าไปปลูกอยู่สวนครับ ลำไยพันธุ์ดีๆครับนี่กินแล้วแบบเม็ดเล็กเนื้อเยอะนี่ครับกับมาทีมลงนี่ครับเม็ดมัน แตกมากครับเต็มเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดครับพันธุ์ดีครับแซ่บ หน่วยยาวครับ เอามาปักไว้ก็ขึ้นนะครับพี่น้องครับนี่ พวงบกพริก อันนี้ก็เป็นสวนที่เฮามา พักผ่อนนะครับเนาะ สิ่งที่มันได้ตอบรับคือกล้วยครับฮะกล้วยเฮาได้กินมาแล้วครับกล้วยกล้วยหอมท่ายางครับ ครับกล้วยหอมทองครับเฮาก็เฮ็ดไปตามภาษานะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันจะได้ผลบ่ครับนี่ เฮาก็ ระหว่างข้อตานะครับเนาะใต้ใต้ข้อตา มาหานี่ครับ นี่กิ่งหน่อยแห้งครับบ่เคยตอนฝรั่งกิ่งหน่อยปานนี้ครับคันบ่ว่าพันธุ์ดีก็คือสิบ่ตอนนะครับพี่ อันนี้กิ่งที่สองครับ กิ่งที่สองเฮาก็นี่ครับ ข้อตา เฮาก็ขูดเนื้อเยื่อมันออกนะครับเนาะ ระหว่างข้อตาครับ เดี๋ยวเฮาก็ กิ่งที่สามครับเดี๋ยวเฮาลองตอนสามกิ่งครับเนาะ นี่ก็เฮาตัดกิ่งมันถิ่มครับเสียดายครับนี่ กิ่งมันยาวงามอยู่ครับเผื่อได้เป็น เดี๋ยวเฮาไปแช่ แช่อันบักพร้าวครับ แช่ขุยบักพร้าวเข้ามาตอนเลยครับผมเดี๋ยวเอาน้ำเอากะปินะครับเด้อ กะปิผสมเอ่อ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ เช็ดเช็ด เป็นการนำยาเร่งรากแบบประหยัดครับผม ตามครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาขุยบักพร้าวนะครับที่เราซื้อมายี่สิบบาทนะครับมาแช่น้ำนะครับเนาะ แช่น้ำล้าง ขี้พร้าวก่อนนะครับให้มัน แล้วก็ให้มีความชุ่มชื้นให้มันเดี๋ยวอมน้ำนะครับเนาะนี่ นี่ครับแล้วก็ยังปั่นใส่ถุงครับเดี๋ยวเราเอาถุงง่ายๆครับนี่ เรามีถุงห่อนมาอยู่ เดี๋ยวเรา ใส่แล้วก็ไปตอนเลยครับผม ไป เราได้ ขุยบักพร้าวแช่น้ำใส่ถุงเรียบร้อยครับเราก็ เตรียมกรีดครับ แต่เราจะกรีดครับกรีดทางไล่ ไล่ตรงถุงหรือว่าได้ไล่ขวางก็ได้ครับ อันนี้ผมจะกรีดไล่นะครับเนาะไล่ทางยาวนะครับเนาะเดี๋ยวเรา กรีดแล้วเราไป ตอนกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับที่เราตอนได้สามกิ่งนิดหน่อยนะครับ ค่อยมาลุ้นกันครับว่าผ่านไปจักสองอาทิตย์จังมาเบิ่งว่ารากมันสิเดินให้บ่นะครับเนาะ นี่กับบ่เคยตอนกิ่งฝรั่งหน่อยซ้ำนี่ครับ ติดตามครับครับพี่น้องครับวันนี้พามาอัปเดตต้นฝรั่งของจนซื้อนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราซื้อมามูลค่าสี่ร้อยบาทนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกครับ ผมตอนกิ่งไว้สามตุ่มตอนนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะตัดกิ่งมันออกเพราะว่าเราบ่ได้ตัดแต่งกิ่งที่แรกนะครับมันก็ปล่อยให้มันยาว นี่ครับ ปล่อยให้มันยาวออกมามันก็บ่ออกดอกบ่ออกหยัง ตามที่เราต้องการนะครับเนาะก็เลยคิดว่าสิตัดแต่ง สิตัดกิ่งถิ่ม ด้วยความเสียดายกิ่งพันธุ์ก็เลยต้องมาตอนไว้ครับถามว่าตอนนี้มัน ผ่านไปสิบมื้อครับแนวแนวโน้มก็ดีขึ้นเพราะว่า ตรงปลายนี่มันบ่แห้งครับนี่มันกำลังแตกยอดครับ ครับแตกยอดดีครับหลังจากเลยจากตุ่มตอนขึ้นไปครับหายอดครับ แตกยอดดี แตกยอดดีบ่พอ ใต้ใต้ตุ่มตอนที่เฮาตอนบ่ครับนี่ กิ่งมันแตกครับ ที่ผมคิดไว้นะครับตามแผนเลยครับ แตกแกนกิ่งก้านสาขาออกมาครับ เพราะว่าเบิ่งจากเพิ่นบอกว่าให้เฮาตัดแต่งกิ่งครับมันสิแตก แตกกิ่งก้านออกมา มันสิบ่ยาวเฟื่อยคือเฮาที่ผ่านมานะครับเนาะที่มาปลูกไว้บ่ได้ใส่ใจบ่ได้เรียนรู้นะครับนี่ครับ มันแตกกิ่งออกมาครับนี่ครับ แตกออกมา ตั้งแต่ต้นเลยครับนี่ตั้งแต่กกๆ แต่หักขึ้นมาเลยครับนี่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้ากิ่งครับนี่ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับแต่กิ่งพวกนี้มันแตกขึ้นมามันก็แข็งแรงมันจะสามารถ ออกลูกออกผลให้เราได้ครับ อันนี้ก็มาลุ้นว่า จักเดือนหนึ่งมันสิมีหากโผล่ขึ้นมาบ่ตอนนี้ผมบ่อยากแกะนะครับนะอย่ามันไปกระทบกับรากมันนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยว ถ้ามีหากสิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเทื่อนึงหวังว่า สิได้ตามที่เฮาคิดไว้นะครับเนาะอาจจะได้กินหน่วยบ่เพราะว่าปลูกมานี่ก็จะซื้อมาก็ สิเกือบปีแล้วครับนี่ จากใส่กระถางมันบ่ใหญ่ก็เลยเอาลงดินเลยครับนี่ ตั้งใจเอาลงดินไว้เลย เอาลงดินสวนแปลงหน่อยเฮานี่ นี่ครับลงดินก็ใส่ปุ๋ย ใส่เดือนแหน่ใส่ปุ๋ย ได้ปุ๋ยสูตรสิบห้ามาใส่ มันก็เริ่ม บำรุงให้มันแตกกิ่งก้านสาขาออกมาครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะใส่ปุ๋ยขี้งัวเข้าไป โอเคครับผม ใส่ตอนฝรั่ง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม